วิดีโอนี้ ได้อธิบายวิธีการขอเดินทางกลับประเทศไทยโดยคร่าวๆนะคะ เชิญชมเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมา โชว์วิธีการ enroll นะคะ เพื่อที่จะได้ ใบอนุญาตให้เดินทางกลับประเทศไทยสำหรับคนไทยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าเว็บไซต์ของ ไทย Embassy ในอเมริกานะคะ ก็ พิมพ์ไปเลยค่ะใน มันก็จะขึ้นมาไทย Embassy นู่นนี่นั่น เราไปไทย Embassy ของ DC นะคะ เพราะเขาจะใหญ่มากนะ มันก็จะขึ้น Thai Consular Office แล้วก็เข้าไปในเว็บไซต์ของเขาเลย ถ้าเราจำเว็บไซต์ไม่ได้นะคะ ถ้า เว็บไซต์ก็ www.thaiembdc.org นะคะ พอเราเข้าไปมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ เราคนไทยเราก็จะเข้าไปเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทย นะคะ พอภาษาไทยปุ๊บเราก็จะเห็นนี่เลย COVID-19 situation แล้วก็ เข้าไปอ่านเพิ่มเติม แล้วเขาก็จะมีขึ้นมาบอกว่าสถานการณ์เป็นอะไรยังไง มีมาตรการแนะนำอะไร คือเราเข้าไปอ่านได้นะคะ แต่ถ้าเราจะลงทะเบียนขอเข้าเนี่ย ก็คือ Certificate of Entry เนี่ยให้กดตรงนี้เลย เนาะ ก็จะไปตรงนี้ นี่ หน้าลงทะเบียน พอถึงหน้าลงทะเบียนปุ๊บ คนไทยเลย เพราะเราคนไทย เอาภาษาอะไร ภาษาไทย ใช่ไหม แล้วเขาก็จะให้อ่านว่าเราต้องเป็นยังไง ต้องยอมรับนะว่าต้องกักตัว 10 วัน แต่ถ้าเดินทางจากพวกประเทศแถบแอฟริกาเนี่ยจะ 14 วันเนาะ แล้วเขาก็จะมีว่าได้รับวัคซีนไหม ถ้าได้รับวัคซีนก็กักตัวน้อยหน่อยก็ 7 วันอะไรอย่างเงี้ย แต่ต้องได้รับ 2 โดสนะ ไม่น้อยกว่า 14 วันก่อนวันเดินทางของเราอย่างนี้นะคะ เราก็ยืนยันไป แล้วก็เขาก็จะมีวิดีโอให้ดูคู่มือการลงทะเบียน เราก็เข้าไปดูได้นะคะ แล้วก็การลงทะเบียนเนี่ยก็กรอกแบบฟอร์ม อย่าลืมนะเราต้องถ่ายหน้ารูปพาสปอร์ตของเราไว้เลยในไฟล์นะคะเนาะ พาสปอร์ตภาษาไทยนะคะ แล้วเมื่อได้รับการอนุญาตแล้วต้องซื้อตั๋วภายใน 15 วัน เขาก็จะบอกเรา แล้วพอเสร็จแล้วเราก็ต้องไปอัปโหลดตั๋วเราเข้าไป แล้วเขาก็จะมีการยืนยันอะไรของเขาเนี่ยตรวจสอบแล้วเขาก็จะส่ง ใบรับรองมาให้เราอย่างเงี้ยนะคะ เมื่อได้รับการรับรองแล้วเราก็ต้องปริ้นต้องอะไรมาให้เรียบร้อย เพราะวันที่เราจะต้องขึ้นเครื่องบินเนี่ยเราต้องไปเอา นะ เราต้องไปแสดงใบรับรองให้เขา และบางสายการบินเนี่ยเขาจะให้เราตรวจโควิด -19 ด้วย ไม่ต่ำกว่า 72 ชั่วโมงหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเราต้องเข้าไปอ่านว่าเราจะจองตั๋วเครื่องบินสายการบินไหนเนาะ เราก็บอกโอเค เราเข้าใจเรารับทราบนะ ก็หน้าถัดไปเลย หน้าถัดไปเราก็ต้อง บอกเขาเมืองต้นทางของเราเมืองอะไร สหรัฐอเมริกาใช่ไหม นี่ไงอยู่ตรงนี้ แล้วจะ สถานเอกอัครราชทูตไหนอย่างพี่นี่อยู่เนบราสกาใช่ไหมของเราเนี่ยก็ชิคาโกเขาจะดูแลอยู่เนี่ยเราก็กดไปชิคาโกดูแลอยู่เนี่ย แล้วก็ลงทะเบียนถ้าไม่รู้เราก็เอาเป็น DC ไปเลยก็ได้ถ้าเราไม่รู้ว่าอะไรเงี้ยแล้วเราก็กดลงทะเบียนไป นะ แล้วพอเรากดลงทะเบียนก็ยืนยัน นะแล้วเขาก็มีในเบอร์โทรของชิคาโกมีอะไรให้ ก็จะมีมันเป็นภาษาไทยนะเราก็อ่านได้เขาก็ให้ออกว่าเราจะเดินทางทางไหนชื่ออะไร นามสกุลอะไรอีเมลเลขบัตรประชาชนเราอะไรหนังสือเดินทางเราเป็นประเภทไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วที่อยู่ที่ติดต่อได้เบอร์โทรในต่างประเทศของเราข้อมูลที่เมืองไทยเราจะไปที่จังหวัดไหนอำเภออะไรที่อยู่เราที่เมืองไทย และเบอร์ที่ติดต่อได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็กรอกไปผู้ที่สามารถติดต่อได้ที่เมืองไทยมีใครบ้างอะไรเงี้ย ข้อมูลการฉีดวัคซีนนี่เขาเพิ่มขึ้นมานะถ้าเรามีนะบางคนอาจจะฉีดแล้วเนี่ยอย่างตัวพี่พึกเนี่ยยังไม่ได้ฉีดเนี่ยพี่ก็ไม่ต้องลงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีการอัปโหลดอะไร นี่หน้าพาสปอร์ตเราให้ถ่ายรูปแบบนี้เลยนะ แล้วก็อัปโหลดเข้ามาอะไรเงี้ย ก็วิธีการก็ไม่ยากค่ะก็กด browse เลย แล้วก็ไปหาไฟล์พาสปอร์ตเราดิฉันจะลอง เป็นไฟล์รูปมะกอกแล้วกันนะสมมุติว่าเป็นไฟล์พาสปอร์ตแล้วกัน ก็กด open ไป มันยังไม่โหลดนะจนกว่าเราจะกดตรงนี้ แนบไฟล์เนี่ย แบบเนี้ยแสดงว่ามันโหลดไฟล์เข้าไป นะ เห็นไหมมันนับละกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ นี่ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้เนี่ยแสดงว่ามันโหลดไฟล์ตัว พาสปอร์ตเราไปแล้วเราก็ ข้ามต่อไปเลยไปถัดไปก็เกี่ยวกับโรคประจำตัวมีอะไรอ่ะกรอกให้ละเอียดเลยเรามีอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็เราเดินทางกับใคร ไปกับใคร ก็สุดท้ายก็ยอมรับก็กดยอมรับแล้วก็บันทึก พอบันทึกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะไปหน้าที่เขาจะให้รหัสเราซึ่งเป็นรหัสประจำตัวเรา พี่พึกจะไม่ลงไปตรงนั้นเพราะว่าพี่มีรหัสแล้วไม่อยากลงไปซ้ำซ้อนแล้วให้ข้อมูลเขาเสียอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวมันจะขึ้นหน้ารหัสเราก็จดรหัสนั้นไว้ถ้าเราไม่จดไว้เนี่ยเขาก็จะส่งอีเมลไปให้เรา ส่งอีเมลรหัสไปให้เราอีกทีนึงเพื่อให้เราใช้รหัสนั้นน่ะเข้าไปตรวจสอบนะตรวจสอบสถานะของเรานะ วิธีการตรวจสอบสถานะนะคะ เขาก็จะมีอีเมลอีกอันนึง นอกจากอีเมลที่เขาส่งรหัส ลงทะเบียนของเราไปให้แล้วเขาก็จะส่งอีเมลอีกอันหนึ่งว่าโอเค เราผ่านการพิจารณาแล้วนะ แล้วเขาก็จะส่งอีเมลไปบอกว่าให้เราเข้าเว็บไซต์อะไร มันก็จะเข้ามาหน้านี้แหละ เพื่อที่จะตรวจสอบสถานะของเรา เราก็เข้ามาหน้านี้ แล้วก็เข้าไปแบบเดิมเลย คนไทย ภาษาไทย กดยืนยัน ก็ผ่านไปเรื่อยๆ ก็โอเค หน้าถัดไปมันก็จะมาหน้านี้ มาหน้านี้เราก็ไม่ต้องใส่แบบนี้ละข้างบน แล้วก็ไปเลย ไปตรงตรวจสอบเลย พอตรวจสอบปุ๊บมันก็จะให้เราระบุเลย หมายเลขหนังสือเดินทางเรา ชื่อภาษาอังกฤษที่เราลงไว้เนี่ยนะ นามสกุล แล้วก็รหัสที่เขาส่งไปให้เรา แล้วก็ค้นหา พอกดค้นหาปุ๊บมันก็จะขึ้นอีกหน้าหนึ่งมา ถ้าเกิดเขาให้เราผ่านเนี่ย มันก็จะบอกว่าให้คุณเนี่ยดาวน์โหลดตั๋วเครื่องบินภายใน 15 วัน ถ้ามาแบบนี้แสดงว่าโอ้เราผ่านแล้ว งั้นเราต้องรีบซื้อตั๋วเครื่องบินภายใน 15 วัน เพราะถ้าเกิดเราไม่ซื้อภายใน 15 วันเนี่ย มันจะ error เลย มันจะไม่ให้เราเข้าไปแก้ไขได้ เราถ้าเป็นแบบนี้เราจะต้องเข้าไปแก้ไขข้อมูลส่วนตัว แล้วก็ไปดาวน์โหลดไอตัวถ้าผ่านไป 15 วันนะ ต่อให้ไปยืนยันแก้ไขการเดินทางอะไรเนี่ยก็ทำไม่ได้ จะไปโหลดอะไรตรงที่ตรวจสอบผลการอนุมัติก็จะไม่ได้แล้ว ผ่านไป 15 วัน อย่างเดียวที่จะทำได้ก็คือเข้าไปแก้ไขข้อมูลส่วนตัว โดยการไม่ต้องเข้าไปลงทะเบียนใหม่หรอก พอเราเข้าไปเราก็เอาแบบเดิมของเรานั่นแหละ ก็คือพอเราเข้าไปแบบนี้ปุ๊บ มันก็จะมีหมายเลขหนังสือเดินทางมีอะไรขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บ เราก็ค้นหาแบบนี้อ่ะ เห็นไหม แก้ไขข้อมูลส่วนตัว เนี่ย เข้าไปตรงนี้แล้วก็ไปดาวน์โหลดไอตัวอะไรนะตั๋วเครื่องบินเราเข้าไปเลย อะไรอย่างเงี้ย ในส่วนตรงนี้แล้วอย่าลืมแจ้งกับสถานทูตด้วยว่าเราเนี่ยซื้อตั๋วเครื่องบิน และมีปัญหาเกี่ยวกับตั๋วเครื่องบินการดาวน์โหลดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย หลังจาก 15 วันแล้ว แล้วก็แจ้งให้เขาทราบว่าเราเข้าไปตรงนี้นะอะไรเงี้ยเขาก็จะได้เข้าไปดู จะได้ไม่ต้องสมัครใหม่นะ อย่าไปสมัครลงทะเบียนใหม่นะ <laughs> เข้าไปตรงนี้เลย <laughs> นะ ข้อมูลมันจะได้ไม่ซ้ำซ้อนกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการซื้อตั๋วเครื่องบินเนาะ พอเราเข้าเว็บสถานทูตแล้วก็เข้ามาตรงสถานการณ์โควิดเนี่ย มันก็จะมาตรงนี้ใช่ไหม แล้วเขาก็จะมีแบบเนี่ยตรงเนี้ยเที่ยวบินรับส่งบุคคลกลับไทยเนี่ย นี่เลยความสำหรับคนไทย ถ้าเราจะเอาเที่ยวบินแบบที่อยู่ใน state quarantine เนาะ แต่ถ้าเราจะอยู่ alternative state quarantine เราก็เอาแบบ semi commercial flight แต่สำหรับ Repatriation flight เนี่ย เราก็สามารถเลือกได้นะ เราไม่จำเป็นจะต้องอยู่ state quarantine ก็ได้ ถ้าเราอยากจ่ายเงินเอง อยากเลือกโรงแรมเอง เราก็ เลือกว่าเราจะเลือกโรงแรมเอง เวลาที่เราจองตั๋วก็ได้ แต่คืออันนั้นอะเราก็ต้องอัปโหลดโรงแรมที่เราจะอยู่ด้วยนะ มันก็จะมี2อย่าง แต่ถ้าเราจะอยู่ state quarantine เราก็อัปโหลดแค่ ไอตัวตั๋วเครื่องบินเราเท่านั้นนะสำหรับพี่พึกพี่พึกก็จะไปแบบนี้นะคะ ไปแบบนี้เขาก็จะมีวันให้เห็นไหม ว่าวันไหนบ้าง อย่างเงี้ยกี่คนกี่คนเดินทางอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราอยากอ่านข้อมูลเพิ่มเติมก็ให้คลิกที่นี่อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีข้อมูลแบบ ในเชิงลึกเลยว่า วันไหนบ้างตั๋วเครื่องบินอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อย่างเงี้ยเห็นไหมเขาจะสรุปขั้นตอนการลงทะเบียน เราก็ทำเสร็จแล้วเนี่ยเราลงทะเบียนเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็เลื่อนลงมาเลยนี่ขั้นตอนต่อไป อะไรเที่ยวบินใช่ไหม เราก็ต้องดูให้ละเอียดด้วยนะว่าวันไหนเราเดินทาง แล้วสายการบินไหนที่เขา เดินทางตรงนั้นวันนั้นอะไรเงี้ยบินวันนั้นอะอย่างวันที่1 เมษายนเนี่ย QR น่าจะเป็นอะไร QR กาตาร์วะQR นี่กาตาร์ใช่ไหมอย่างพี่พึกเนี่ยพี่พึกกลับ นู่นไง สิ้นเดือนใช่ไหม พี่กับสิ้นเดือนพี่ก็ดูอ่ะสิ้นเดือนสายการบินอะไรอ่ะ KE Korean Air ใช่ไหม Korean Air มันมีอะไรบ้างอ่ะถ้าออกจาก JFK ออกจากบอสตัน มันสายการบินนี้นี้นะราคาเท่านี้เขามีให้หมดเลยเห็นไหมเราก็ดูไปอย่างพี่พึกเนี่ยพี่พึกจะออกทางชิคาโกเนี่ยมันก็จะราคานี้ใช่ไหม พี่ก็โอเครับได้ไป แล้วก็เลื่อนลงไปสายการบิน Korean Air ใช่ไหมก็ไปอ่าน สายการบิน Korean Air เราจะสั่งซื้อ เราจะซื้อตั๋วได้ที่ไหนก็ซื้อได้จากเว็บไซต์นี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็อ่านต่อไปว่าโอเค เขาก็มีว่าถ้าคุณเคยมีตั๋วเครื่องบินอะไรคุณก็ว่าไปใช่ไหม สามารถเปลี่ยนตั๋วได้ไหมสามารถอะไรได้ไหมมันมีฟรีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เราก็อ่านละเอียดแล้วเราก็กดเข้าไปเลย นั่นก็จะขึ้นไปตรงหน้าเอเจนซี่ บริษัททัวร์เห็นไหม เขาก็ถาม คนไทยหรือไม่คนไทยก็บอกคนไทยจ้า <laughs> แล้วเขาก็ถามว่าโอเคแล้ว คุณ book หรือยัง เราคนใหม่ใช่ไหมเราจะ book ใหม่เราก็บอกยังเราก็กดที่2ไป แล้วเดินทางกี่คน ถ้าเราเดินทางคนเดียวก็คนเดียวถ้าเราเดินทางกับลูกกับหลานกับสามีกับอะไรเราก็ใส่เข้าไปอะไรเงี้ยกี่คนก็ว่าไปแล้วก็กด next ตรงนี้สำคัญเพราะอะไรรู้ไหม <laughs> เนี่ยเขาบอกว่า เนี่ยมัน เนื่องจากวันที่ เนี่ยเขาจะมีให้เลือกใช่ไหมวันไหนบ้างที่มันแบบว่า available มาวันที่29เนี่ยหมดแล้ว แต่มันมีวันที่5เอ้ยวันที่แล้วไหนวันที่13กับวันที่20ยังพอว่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยสำหรับวันที่29นั้นตั๋วหมดโซเอาสำหรับคนไทย <laughs> งั้นเราก็เดาเป็นวันที่13แล้วกันนะ ไป กด submit ไปมันก็จะขึ้นมาหน้า ให้เรากรอกเลย เราจะขึ้นไปจากสนามบินไหน เราก็เลือกไป เราก็กดไป แล้วก็มันก็จะมีบอกว่าผู้ใหญ่ราคาเท่านี้คำนวณให้เสร็จสรรพ เด็กราคาเท่านี้ บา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  แล้วเราก็ ไป next ใช่ไหม แล้วเขาก็จะมีรายละเอียดด้วย ก็ next ตรงเนี้ยหน้าเนี้ยสำคัญ เพราะว่าพี่พึกอ่ะ พิมพ์ชื่อลูกตก พิมพ์นามสกุลลูกตกไป คือต้อง double check เลยตรวจสอบเลย เราต้องเสียเงิน 50 เหรียญในการเปลี่ยนนามสกุลลูก โอ้ ปวดหัวปวดตับ แล้วก็ submit ไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะขึ้นหน้าที่บอกเออโอเค ตั๋วอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้ว พอเรากรอกเสร็จเนาะ แต่ให้ double check ก่อนนะ ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด พาสปอร์ต number อะไรอย่างเงี้ย คือตรวจให้ละเอียดเลย เพราะไม่งั้นต้องไปเสียเงิน 50 เหรียญในการเปลี่ยน อู้เสียดายเนาะ อย่างพี่พึกเนี่ย เสียดายมาก <laughs> ก็นั่นแหละ พอทำเสร็จแล้วก็กด submit พอ submit ปุ๊บ มันก็จะไปตรงหน้าอะไรนะ จ่ายเงิน พอเราจ่ายเงินเสร็จ มันก็จะไปตรงหน้าที่ว่าโอเค เราซื้อตั๋วเสร็จแล้วอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะ ประมาณภายใน 24 ชั่วโมงอ่ะ เขาจะส่งตั๋วเครื่องบินมาให้ทางอีเมลเรา แล้วเราก็ปริ้นตั๋วนั้นออกมา แล้วก็อัปโหลดตั๋วนั้นอ่ะ ไปใน เว็บสถานทูตเนาะ หลังจากเราอัปโหลดตั๋วแล้วประมาณวันหนึ่งอ่ะ เร็วมากเลย เขาทำงานเร็วมากเลย เขาก็จะส่ง ไอ้นี่มาให้เลย ถ้าเกิดเอกสารเราครบถ้วนโอเค ตั๋วถูกต้องอะไรเงี้ย เขาก็จะส่งแบบว่าเออ คุณได้รับการอนุมัติแล้วอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะส่ง copy หรือว่าลิงก์มาให้เรา ให้เราเข้าไปโหลดเอาใบเรา อย่างอันนี้เราสามารถกดเข้าไปดูได้ ถ้าเรากดได้ แต่ถ้าเรากดไม่ได้เราก็ ใส่ลิงก์ไปเอา อย่างนี้เนาะ ก็ copy ลิงก์มา paste แล้วก็ เนี่ย แล้วมันก็จะขึ้นมาตรงนี้เลย เป็น certificate แบบนี้เลย แล้วมีชื่อมีอะไรเราหมดเลย นี่ให้ดูอย่างเร็ว <laughs> เพราะเป็นข้อมูลส่วนตัวลูกชาย แล้วเราต้องเซ็นด้วยนะตรงเนี้ย ตอนเราเอาไปอ่ะ เซ็นด้วย นะ ก็จะมีตาประทับอะไรมาให้เราเลย ง่ายดีมากเลยปริ้นออกมานะ นี่คือตัวอย่างของไอ้ตัว ว่าเขาจะส่งเอกสารมาให้แบบนี้นะ โดยเนี่ยเขาจะส่งลิงก์มาให้เรา ก๊อปหรือไม่ถ้าเรากดเข้าไปได้เราก็กดเข้าไปโหลดดูเลยอะไรเงี้ยนะคะ เนาะ ขอเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องสายการบินซะหน่อย อย่างสายการบินนี้นะคะ Etihad หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง Airway เนี่ย นะ คุณต้องมีผลตรวจโควิด -19 ที่เป็นลบไม่เกินอายุไม่เกิน 72 ชั่วโมงนะ ไปแสดงก่อนคุณขึ้นเครื่องนะ สายการบินเนี้ย ไม่งั้นคุณไม่ได้ขึ้นนะ และอีกสายการบินหนึ่งก็คือ Eva Air Eva Air ก็เหมือนกันก็คือต้องมีผลตรวจโควิดนะคะ อย่าลืมนะสองสายการบินนี้นะ ภายใน 72 ชั่วโมงนะคะ ถ้าคุณซื้อตั๋วสองสายการบินเนี้ย ต้องอย่าลืมนะ ผลตรวจโควิดนะ แต่ถ้าสายการบินอื่นเนี่ยไม่มีรายละเอียดส่วนนี้นะ อย่างของพี่เนี่ย Korean Air เนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกให้เราตรวจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องตรวจก็ได้อะไรเงี้ย ก็แค่เตรียมเอกสารไปให้ครบนะคะ ค่ะ ก็จะโชว์เอกสารที่ต้องเตรียมไปวันที่ขึ้นเครื่องนะคะ ก็จะมีอันนี้ตั๋วเครื่องบินที่ปริ้นออกมาเรียบร้อยแล้ว นะคะ แล้วก็ Certificate of Entry จากสถานทูตนะ ต้องมีเลย ถ้าอันไหนที่บอกต้องการผลโควิด ก็ต้องไปเอาผลโควิดมา และอีกอันหนึ่งนี่ก็คือ แบบฟอร์มต8ภาษาไทย ถ้าปริ้นออกมาปุ๊บมันก็จะมีคำถามนั่นคำถามแล้วก็กรอกไปนะคะ ก็ แค่นี้แหละนะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เป็นมือใหม่หัดทำวิดีโอเนาะ ถ้ามีคำถามมีอะไรเนี่ยก็ เขียนไว้ตรงคอมเมนต์ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะมาตอบให้เร็วที่สุดนะเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วอย่าลืมติดตามวิดีโอต่อๆไปนะคะ อย่างเช่นวิดีโอรีวิวการเดินทาง แล้วก็รีวิวโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เห็นคนทำกันเยอะก็เลยอยากลองดูนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ